สวัสดีครับพี่ครับ วันนี้ลูกค้าจะมาทำอะไรครับ มาดู
อ๋อพอดีพี่นาจะมาลองศึกษารถไฟฟ้าหน่อยอะค่ะใช่ค่ะ
อ๋อครับ ถ้างั้นก็เอ่อเชิญด้านนี้เลยครับ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่นั่งรอด้านนี้สักครู่นะครับ
ค่ะ
พี่จะรับน้ำเอ่อชาหรือกาแฟหรือว่าอะไรดีครับ
อ๋อขอเป็นน้ำเปล่าดีกว่าค่ะ
อ๋อครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ ครับพี่อันนี้ชากาแฟที่สั่งแนะนำครับ
ได้ค่ะ
เออแล้วพี่ใช้รถอะไรอยู่ครับตอนนี้
อ๋อพี่ขับยาริสอยู่ค่ะ
อ๋อแล้วพี่จะเปลี่ยนรถใหม่หรือว่าจะซื้อเพิ่มอะไรไงครับ
อ๋อพี่ว่าพี่อาจจะเปลี่ยนนะคะเพราะว่าพี่เดินทางทุกวัน
อ๋อ
ใช่ค่ะเติมน้ำมันก็ สามวันห้าร้อยนี้ค่ะเดือนหนึ่งก็ประมาณห้าพันกว่าบาท
อืม
ใช่
พี่เป็นอาชีพอะไรครับต้องเดินทางบ่อย
ก็ อ่าพี่ทำงานประจำนี่แหละค่ะใช่ค่ะแต่ว่ามันจะหยุดแค่วันเดียวคือวันอาทิตย์
อ๋อ แล้วเสาร์อาทิตย์พี่เอ่อ ต้องไปเที่ยวต่างจังหวัดอะไรหรือเปล่าครับ
ถ้าวันหยุดก็จะพาครอบครัวที่บ้านไปเที่ยวอะค่ะใช่ค่ะ
อืม ส่วนใหญ่ไปเที่ยวไหนครับ
ก็ส่วนมากจะคาเฟ่ทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะพาแบบแม่ลูกๆหลานๆไปพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับคาเฟ่
แต่ว่าจะเป็นเป็นไปเช้าเย็นกลับเพราะว่ามันหยุดวันเดียวจะไม่ค่อยได้ค้างอะค่ะใช่
อ๋อครับ อืมแล้วเวลาที่ใช้รถนี่คือแบบจำนวนคนโดยสารเยอะไหมครับผู้โดยสาร
ก็ที่บ้านก็น่าประมาณ สี่ห้าคนนะคะจะอยู่ประมาณเนี้ยค่ะใช่
อ๋อไปเป็นครอบครัวเลย
ใช่ค่ะ
อืมแล้วพี่เอ่อต้องการใช้รถเร็วไหมครับรีบไหม
ก็จริงๆพี่ก็ดูเขาเรียกดูหลายๆแบรนด์ไว้อะค่ะเพราะว่าตอนนี้รถไฟฟ้าเห็นที่ประเทศไทยมันมีหลายๆยี่ห้อเลยที่เข้ามาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ดูเปรียบเทียบไว้ด้วยอะค่ะ
อืม อ๋อ พี่ดูอะไรมาบ้างครับเนี่ย
ก็ ก็ดู บี วาย ดี ไว้ค่ะแล้วก็ Neta X
รุ่นรุ่นไหน ครับ อ๋อ
ถ้า บี วาย ดี ก็อาจจะเป็น Atto ทรี
อ๋อ
แล้วก็ Neta X ที่รถมันจะเป็นแนวแบบ ครอบครัวครอบครัวเลยเพราะว่าพี่นาค่อนข้างแบบ มีอายุแล้วเนาะก็ไม่ได้เน้นเรื่องการแบบ ขับแบบสปอร์ตหรือขับแบบเร็วอะไรอย่างเงี้ยจะแบบขับเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ๋อครับครับครับ โอเคเข้าใจแล้วครับ ถ้างั้นเออผมคิดว่าพี่น่าจะเหมาะกับ S S O เจ็ด ของเราที่มีอยู่
แต่พี่ดูงบประมาณมาคืออย่างนี้
เป็นยังไงครับพี่
ถ้าอย่างแอตโต้เนี่ยมันก็จะประมาณแปดแสนเก้าแสนเนาะเนต้าเอ็กก็ประมาณตัวท็อปสุดก็เจ็ดเก้าเก้า
ครับ ครับ
แต่ทีเนี้ยที่มาดูตรงนี้เพิ่มเพราะว่าเอ้ยมันเห็นมันเป็นแบรนด์ใหม่มาใหม่อะไรเงี้ยมันก็น่าจะมีเทคโนโลยีใหม่ๆกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ โอเค โอเคครับถ้างั้นผมแนะนำอืม
แต่ว่า แต่ว่าอย่าง บี วาย ดี อะค่ะมันจะเป็นแบบแบรนด์ที่เรารู้จักเรื่องของเข้ามาก่อนแบตเตอรี่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
ใช่ค่ะ
ถ้างั้นผมลืมไปว่าผมยังไม่ได้แนะนำเลยว่าเออฉางอันเนี่ยของเราอ่ะเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยเมื่อปีที่แล้วนี้ครับแต่ว่าแบรนด์ของฉางอันเองอ่ะเป็นแบรนด์เอ่อผลิตรถยนต์ของเมืองจีนอันดับหนึ่งถึงสี่
ค่ะ ค่ะ
แล้วแบบ เหมือนกับว่ามีประวัติยาวนานตั้งแต่ร้อยปีร้อยหกสิบสองปีมาแล้วนะครับพี่
อืม
ตอนนี้ก็คือมียอดขายรวมกันทั่วโลกประมาณ ยี่สิบห้า ล้านคันแล้วครับ
ค่ะ
ก็ตอนนี้มีการลงทุนที่เข้ามาเปิดโรงงาน
ค่ะ
การผลิตที่จังหวัดระยองครับประมาณ
ค่ะ
สองหมื่น กว่าล้านแล้วครับ เพราะฉะนั้นพี่วางใจได้เลยว่า
อืม
เอ่อศูนย์บริการหรือว่าอะไหล่เนี่ยไม่ต้องกังวลเพราะว่าเขามาลงทุนค่อนข้างเยอะ
อืม
ต่อไปก็คือเราก็จะมีแบบ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอะโชว์รูมหรือว่าศูนย์บริการครอบคลุมทั่วทั่วทุกจังหวัดอะครับพี่
อืม แต่ทีนี้ว่ามันจะเกินงบประมาณพี่อะสิ
พี่มีงบไว้ในใจเท่าไหร่นะครับ
คือจริงๆอยากดาวน์สักประมาณยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะไม่แบบไม่ต้องพึ่งใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่อยากมีคนค้ำ
อ๋อ็
แล้วก เอาที่เราผ่อนไหวอะค่ะก็กะว่าเอาค่าน้ำมันมาเป็นค่าแบบค่างวดอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม
ใช่ค่ะ
ปกติพี่ผ่อนเดือนเท่าไหร่ครับ
ก็ถ้ารวม เอาเบ็ดเสร็จเลยทั้งค่าน้ำมันทั้งแบบค่าผ่อนด้วยก็ประมาณหมื่นกว่าบาท
อืม อ๋อ
ใช่ค่ะจะอยู่ประมาณนี้
ในงบประมาณที่พี่มีแล้วก็อะไรแบบเนี้ย ผมก็คิดว่ามันก็เราก็มีโปรโมชั่นที่มันจะ match กับพี่ได้
ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้ผมขออนุญาตพี่นำเสนอตัวรถก่อนดีกว่า
โอเคค่ะ
พี่มาดูมาครับเชิญเลยครับ
ได้ค่ะ
วันนี้ครับผมก็จะพาพี่มาชมรถ Deepal S O เจ็ด ภายใต้แบรนด์ฉางอันของเรานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้นะครับ ซึ่งโลโก้จะเป็นรูปสามเหลี่ยมสวยงามมากนะครับ
ค่ะ
คือดีไซน์ตัวนี้นะครับ ข้างหน้าไฟหน้า Daytime Running Light นะครับ จะถูกออกแบบมาให้เป็นรูปกลีบดอกไม้ ซึ่งจะมีประโยชน์เวลาที่เราแบบ เจอหมอกหรือควันในช่วงเช้าๆเนี่ยเราก็จะมองเห็นได้ ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ด้านล่างนะครับจะเป็นไฟ แอล อี ดี Projector มีประโยชน์เพื่อที่เราจะ เพิ่มการมองเห็นและการส่องสว่างในยามค่ำคืนได้แบบชัดเจนมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ครับ ด้านหน้านี้ก็จะมีเซ็นเซอร์สองตัวนะครับ แล้วก็จะมีกล้อง
ค่ะ
สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็มีเซนเรดาร์ในการแบบ
อืม
ตรวจจับสิ่งกีดขวางเพื่อจะแสดงไปแสดงผลในมอนิเตอร์ข้างในนะครับ
อืม ค่ะ
ที่เก็บสัมภาระเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ มันเป็นระบบโช้คนะครับ ผู้หญิงก็ไม่ต้องออกแรงมากครับ
อืมฝากระโปรงหนักไหมคะ
ไม่หนักเลยครับพี่พี่ลองพี่ลองเปิดดูนะครับ
อืมโอเคค่ะ
มันมีโช้คช่วยดันอยู่แล้วโอเค
ค่ะ
ข้างในเนี่ยจะเป็น ที่เก็บสัมภาระ ซึ่งมีความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลิตรครับ
ค่ะ
หรือเวลาที่แบบว่าพี่ ไปช้อปปิ้งหรือว่าซื้ออาหารสดอะไรเงี้ย
ค่ะ
มันก็สามารถที่จะเก็บกลิ่นได้เพราะว่าเราซีลขอบเรียบร้อยแล้วแล้วก็แบบกันน้ำด้วย
ค่ะ
อืมหรือว่าถ้าจะใส่กระเป๋าเดินทางได้ประมาณ ยี่สิบ นิ้วครับ
ค่ะ
โอเคครับ ก็เวลาปิดก็ง่ายมากนะครับ ผู้หญิงก็ไม่ต้องใช้แรงมาก
ค่ะ
ปิดมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ กดตรงกลางครับ พี่พี่ลองได้นะครับ
ค่ะ
จะเห็นได้ว่ามันไม่ได้แบบว่าหนักเลยใช่ไหมครับพี่
ค่ะ ค่ะ
โอเคครับ ด้านหน้านี้นะครับ ข้างหน้าเนี่ยเอ่อจะเป็นล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วครับ
ค่ะ
เอ่อดีไซน์เป็นพระจันทร์ขาว
ค่ะ
ครับ เอ่อแล้วก็มี ตัว กระจกไฟฟ้าแล้วก็กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาแล้วก็มี
อืม
blind spot ก็คือแบบ แสดงให้เห็นว่าเรามีจุดอับสายตาที่เรามองไม่เห็นอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
จะแจ้งเตือน
ค่ะ
แล้วก็ด้านข้างนี้จะเป็นมือจับประตูแบบซ่อน
อืมค่ะ
ครับ คือเพื่อลดแรงเสียดทานของลมเวลาที่รถวิ่งเร็วๆอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
แล้วก็มีแนวไฮไลท์ตรงนี้ครับ พี่ก็จะเห็นว่ามันเป็นดีไซน์ เหมือนแสงออโรราในเวลากลางคืนอะไรประมาณนี้ครับ ดีไซน์คอนเซปต์โดยรวมจะเป็นแบบ เรือยอชต์ครับ ซึ่งข้างหน้านี้จะมีกระจกแบบ frameless ครับ คือกระจกไร้ขอบ พี่ก็จะเห็นว่ามันเป็น ดีไซน์ของรถสปอร์ตทั่วๆไปที่เขาไม่มีขอบประตู
มันช่วยอะไรอะคะ
ประโยชน์ก็คือจะทำให้เราสมมุติว่าฝนตกอะครับ เราก็สามารถที่จะเปิดแล้วก็กางร่มออกมาได้เลย โดยที่ไม่ติดขอบประตูล็อกไว้อะไรเงี้ย
แค่นั้นเองเหรอคะ
แล้วก็กระจกเป็นแบบลามิเนตสองชั้นนะครับ ก็สามารถตัดเสียงรบกวนได้ลดลงถึง ห้า เดซิเบลครับในห้องโดยสารด้านหน้า
อืมแสดงว่า
จะทำให้แบบ
พี่ขับรถนี่พี่ไม่ค่อยได้ยินเสียงยางเสียงเครื่องเข้ามาในห้องโดยสารเลยใช่ไหม
ใช่ไม่ค่อยได้ยินเลยครับ
อืม ค่ะ
ครับก็เออ แล้วก็มาด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวชาร์จ แบตเตอรี่ที่บ้านนะครับ จะมีทั้งที่บ้าน
ที่บ้านเองเหรอคะ
ที่บ้านก็คือ เอ ซี
ค่ะ
ข้างบนนี้ใช้เวลา แปดถึงสิบ ชั่วโมง สิบสอง ชั่วโมง
ค่ะ
เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ตั้งแต่
ตั้งแต่ ศูนย์ถึงร้อยครับ
อืมอืม ค่ะ
แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นเอ่อเวลาที่พี่ไปเติม ดีซี
ค่ะ
ก็คือ ที่ปั๊มน้ำมันหรือว่าที่ปั๊มชาร์จนะครับ
ค่ะ
หรือผมแนะนำเป็นอย่างนี้ดีกว่า คือถ้าสมมติพี่แบบ ไม่ได้ต้องการให้มันเต็มขนาดนั้นนะพี่แค่แวะแบบซื้อของในเซเว่นนะใช้แค่ ห้า นาที สิบ นาทีค่อยๆสะสมไปก็ได้ ข้างหลังก็คือเอ่อดีไซน์ก็จะเป็นสไตล์เจาะทะลุแบบโลโก้เรืองแสง
อืม
โดยที่มันก็จะเป็น มีไฟเบรกดวงที่สามอยู่ข้างบน แล้วก็มีไฟ ตัดหมอกอยู่ข้างล่าง
ค่ะ
ครับ ข้างหลังก็จะมีเซ็นเซอร์สี่ตัว ก็สามารถที่จะเปิด ข้างในนี้ สามารถจุสัมภาระได้ สี่ร้อยสามสิบห้า ลิตรครับ
ค่ะ
โดยที่ยังเบื้องต้นเนี่ยยังไม่ได้
ค่ะ
พับเบาะได้ หกสิบสี่สิบ แบบแยกครับ
ค่ะ
ก็คือแบบจะมีเบาะนี้เบาะหนึ่งแล้วก็อีกสองเบาะติดกัน
อ่า อ๋อค่ะ
ครับผม